สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอและเฉลยโจทย์ข้อที่ ยี่สิบหก นะคะ โจทย์คือ I wish I จุดจุดจุด the International Linguistic Seminars in Austria last month แปลว่า ฉันหวังว่าฉันได้เข้าร่วมการสัมมนาด้านภาษาศาสตร์นานาชาติที่ออสเตรียเมื่อเดือนที่แล้ว และ choice ข้อ A ถึง D นะคะ join แปลว่าเข้าร่วมหมดเลย แต่อยู่คนละ tense ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เลยวัดเรื่องการใช้ tense ค่ะ อย่างแรกนะคะ จากโจทย์เราจะเห็น keyword อยู่ สอง คำ คือ wish และ last month ค่ะ ดังนั้นเราก็จะมาดูหลักการการใช้ wish ก่อนค่ะ โดย wish บวก past simple tense ใช้กับเหตุการณ์ในปัจจุบันที่ไม่เป็นจริง และ wish บวก past perfect tense ใช้กับเหตุการณ์ในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ค่ะ และโจทย์ข้อนี้นะคะ เราก็จะเห็นคำว่า last month ซึ่งแปลว่าเดือนที่แล้วก็คือในอดีตค่ะ ดังนั้นเราจึงเลือกใช้ wish บวก past perfect tense ค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบ choice A had joined ค่ะ